กลับมาที่โอทาวหลี่เจียงนะคะ ชากีค่ะ ชากี สั่งอะไรไปสักอย่างไม่รู้เราเห็นว่ามันมีวิปครีมทำนานมากนะคะที่นี่เหมือนเขามีปัญหากับการกับการบีบวิปครีม บรรยากาศภายในเมืองนะคะ ก็จะมีของฝากนะ พวกขนมอันนี้ที่เรากินนี่คือของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ flower cake นะ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านกาแฟนะคะ ซึ่งเหมือนเป็นแบบเป็นกาแฟยูนานหมดเลย แล้วก็มีชาที่ผสมกาแฟด้วย
Oh, sorry.
อ่าโอเค ชิมชิมชิมค่ะ
มันไลท์ แต่อันนี้คืออะไร
มาแล้วค่ะกาแฟที่แพงที่สุดในร้านเจอกระชื่อจุยกุ้ยเตอะ
ถือว่าใช้ได้นะ
อืมมันมี texture ของรสชาติอะจุดไฮไลท์ของเมืองเขาแล้วนะคะ เป็นกลางเมืองเขาที่แบบว่าค่อนข้างสีสันนิดนึงอะนะ คนเยอะมากตรงนี้ บรรยากาศกลางกรุงจัตุรัสรีเจียงรีเจียงนะคะ ของกินเยอะมาก แนะนำทุกคนมามาแล้วเดินดูให้ทั่วก่อนค่อยเลือกนะคะ ละลานตาไม่ไหว เดี๋ยวเราตัดสินใจที่จะเลือกกินร้านนี้กันนะคะ เหมือนเป็น hot pot น่าจะมีเนื้อจำรี เซตเนื้อนะคะ เนื้อวัวหมดเลยทาดา นี่เราสั่งมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ลอกโต๊ะข้างๆมา ว้าว ทุกคนอาหารอร่อยอยู่นะ ใช้ได้เลยอะ่ะ พนักงานก็น่ารัก เส้นเมื่อกี้ที่เราใส่ไปในหม้อไฟทุกคนมันเป็นแบบเส้นมันสำปะหลังอะไรสักอย่างนะคะ อร่อย เส้นอร่อย